ดันลงเนี่ยแสดงว่าดันลงแล้วกลางออก
ที่ผมใช้น่าจะเปลี่ยนนะผ้าเบรกเนี่ย
เนี่ยมันดัง
อันนี้เบรกไม่ได้นะน้ำมันเบรกพุ่ง จะลองดู
ผ้าเบรก
ตั้งนี่หมุนตามเข็มนาฬิกาเปล่าจ๊ะ
ก็คือดูจากไอ้นี่
ดูว่ามันเร่งขึ้นนะฮะ
มันน่าจะ
กลาง
หมุนให้มันยาวออกมาใช่ไหมครับอาจารย์
ให้มันกลางให้ยาวให้เกลียวให้มันยาว ให้มันเกลียวมันยาวขึ้น มองเห็น
ดูด้านนั้นดีกว่า
ยิ่งหมุนแกนมันจะยิ่งยาว
นี่อ๋อ
เนี่ย
อันนี้กลาง
แล้วคือต้องประกอบไง ประกอบ เราทดสอบหมุนดูความเปิด
เอากี่รอบเนี่ย
ลองดูกันลองประกอบกัน
ใส่
ท้ายด้านนี้ตั้งยังครับ
ย่าง
ไอ้ตัวเกียร์เนี่ยมันถึงไหมมันโดนกันไหม มันโดนเฟืองไหมเพราะว่าถ้ามันไม่โดนก็ไปกลางกัน
ถ้ามันรั่วมันจะรั่วตรงไหนครับน้ำมันตรงนี้ใช่ไหม
นั่นแหละรั่วตรงเนี้ย
ก็เปลี่ยนยกชุดเลยไม่ต้องซ่อม
ไอเนี่ยต้องเอาน้ำขัง
อันนี้ถามรั่วหลายครั้งแล้วสงสัยกลับไปเปลี่ยนที่บ้านแน่
มันรั่วครับที่บ้าน
เดี๋ยวต้องตามช่างมาประกอบอีก
แกะดูเฉยๆ
กลางมาก
ด้านหมุนทวนเข็มนาฬิกาย
างอยู่มีกระบอก
อ๋อ น่าจะวงทางลง
ข้างนี้มัน
เดี๋ยว
ไม่เกี่ยวนะปัญหาให้มันยืดออกขึ้นอีก
ทางออกก็ต้องเป็น ต้องตามเข็มนาฬิกา
ทาง
อาจารย์แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าแบบไหนพอดีครับอาจารย์
ใส่เข้าไปแล้ว
เนี่ยใส่เนี่ย
ใส่ไปแล้วหมุน ถ้าแบบออกแรงสุดๆสุดแรงเกิดสองที
ตรงไม่ตรง
หมุนได้สองรอบจบเลย
นี่มันขยับได้นะผ้าเบรก
ช่วย
เอาสปริงขาดไปแล้วโว้
เซ็งเลยอ่ะ ขาดแล้วพี่ผมชาย
โอ้
ตายตายตาย ตายแน่ร้านไม่มีด้วย
กลางเข้าไป ต้องเบรกมือลงมานะ
นั่น
แต่ว่าน่าจะ กลางเยอะไป แล้วเอาเข้า
ผมตั้งได้ไหม ผมตั้งดู เดี๋ยว คือครั้งก่อนเนี่ย ผมลองตั้งดูแล้วมันไม่พอ
เดี๋ยวเราไม่เข้าใจความเข้าใจ
ไม่ไฟมันโชว์
เราไม่เข้าใจความเข้าใจ ดึงได้อะไรอ๋อนี่ดึงอยู่โอเคเอาลงโอเคจบ เบรกมือมันดึงอยู่
ใหญ่
มันปิ้นออกมา
เมื่อกี้มันดันอยู่นะ ด้านหมุนทวนเข็มหรือตาม
เดี๋ยวเอายางผมใส่เข้าไปในรูก่อนในร่อง
มันมีด้านหนึ่งแน่นด้านหนึ่ง
เพราะบางทีใส่ไม่เข้า เป็นมุมดึง
ถ้าจานมันบางแล้วก็ถ้าเบรกบางนี่มันปิ้นออกมาได้ครับ ลูกสูบอะ เวลาเรากระแทก
จะวิ่งมาเลยวิ่งมาเยอะ วิ่งมาเยอะก็โอกาสรั่วก็เยอะ
มันกางออกมาเยอะแล้วเวลาเรากระแทกเบรกมันปิ้นเลย เบรกแตกเลย
มันกลางมากไปเปล่าเอาผูกก่อน
ได้มันเต็ม
มีไฟฉายอย่าง
แน่นไหมเอา เดี๋ยวเอาไม่ออกนะ
มันถึงล็อกอยู่อ่ะ
แน่นไป
หมุนมากไหมครับ เลยด้านหมุนกี่รอบครับทางนั้น
โอ้ยนะ ไอ้ไฟฉายมีป่ะไอ้นี่อะไร
ไฟฉาย
จะดูว่าไอ้นี่ผมเขี่ย
นี่จะปิงอะไรขาด
คนนี้เขาจะเนี่ยเขาจะโดนเฟืองป่ะ ไม่โดนนะ ไม่โดนนะ เพราะตัวนี้มีปัญหามากกว่าว่ามันไม่เขี่ยให้
เสียความกำลังใจแล้วพี่
เนี่ยมันไม่โดนเฟืองหรอกมันเฮ้ยเฟืองมีวะ
ไปง้างเยอะ
เนี่ยเอาเขี่ยแล้ว เพราะปกติมันต้องใกล้ๆกับเฟืองนะ มันถึงจะเขี่ย ถ้าตอนนี้มันแอ่นเดี๋ยวมันไม่เขี่ย
โดนนะครับเนี่ย
โดนยากครับ
ถ้าเข้าได้คน
ข้างหลังนี่หรอ
พี่เจ้าของมันหรือเปล่าเนี่ยดูเรียก
ยาวเลย
ว่าไอ้นี่ใช่รถหลวงมาหรือเปล่า
นี่ตรงรุ่นหรือเปล่าเนี่ย
หัวฝั่ง
มันเบี้ยวพี่
เอาของอย่างเงี้ยมันขึ้นได้ลงได้นะ เห็นไหม
ใช่อยู่นี่
ของยี่ห้ออื่นมาเปล่าเนี่ย
เปลี่ยนรถใหม่ที่สำคัญ เปลี่ยนเบรกไม่ได้แล้ว
เปลี่ยนรถ
เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถพี่
ขนาดนี้
ของต่อไม่ใช่เอายาบ้าใส่ลงไป
ก็ฝืดนะเอาฝืดนิดนึงใช่ไหม นิด
แต่เราจะมากไป
ไม่โดน
นะ
ยังครับ
มันลงมั้ย
ยังครับ
เฮ้ยลงแล้วเนี่ย
ยังครับมันโดนเหมือนจะลงแต่มันไม่ลง
เวลาสมมติว่าปกติเบรกเราเบรกเท้าเราปกติใช่ไหมแต่เวลาเบรกมือปุ๊บเนี่ย มันแบบอืดไปอย่างเงี้ย
มันขยับไปเฉยแต่มันยังไม่ลงอาจารย์ ขยับไปเฉย เนี่ยลงหน่อย ลงหน่อย นิดเดียวเลยอาจารย์
ลงมาหน่อย
ขยับเฉย
ไม่ค่อยเห็น
เป็นสีเดิมเลย